แต่ว่าไม่ได้แบบไม่ใช่กลิ่นแบบกลิ่นแรดอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ว่ากลิ่นไม่ได้แรดเลยหวานๆดอกไม้ดอกไม้ละมุนละมุนนะทุกคน สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาเจอกับโบในคลิปนี้นะคะ คลิปนี้โบจะมาพูดถึงน้ำยาปรับผ้านุ่มที่โบใช้ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ มีตัวไหนบ้าง มาเริ่มกันที่ตัวแรกเลยนะคะ แล้วนี่ตัวนี้ค่ะ ตัวแรกคือคือ Essence กลิ่น Floral นะคะ เป็นสีชมพูแบบนี้เนาะ ใครหลายๆคนอาจจะคุ้นเคยหน้าตานะคะ ซึ่งโบไม่เคยลองใช้ของ Essence มาก่อนเลยเว้ย แล้วเพิ่งมาลองตัวนี้แหละ ก็รู้สึกว่ากลิ่นมันอะกลิ่นมันหอมแบบหอมอ่อนๆออกแป้งอะทุกคน กลิ่นเหมือนแป้งเด็กอะ feel แบบแป้งเด็กน่ารักอะไรแบบเนี้ย มีความฟุ้งๆฝุ่นๆนิดนึงนะคะ ถ้าหากว่าใครที่ชอบกลิ่นโทน แป้งเด็กน่าจะชอบกลิ่นประมาณนี้นะ กลิ่นมันจะออกโทนเด็กๆแบบเหมือนแป้งเด็กน่ารักขวดสีชมพูอะไม่รู้ว่าคนเคยได้กลิ่นนี้เปล่า <laughs> มันจะกลิ่นประมาณนั้นอะกลิ่นแบบหอมอ่อนๆบางๆเบาๆฟุ้งๆค่อยๆมาแบบมีความผงๆอะถ้าหากว่าใครที่ชอบน้ำหอมกลิ่นโทนแบบกลิ่นแป้งเด็กกลิ่นสะอาดสะอาดบางๆเบาๆฟุ้งๆแนะนำเป็นตัวนี้เลยนะคะ ตัวที่สองเราจะมาพูดถึงตัวนี้ค่ะ ซึ่งตัวนี้เป็นตัวที่แบบรู้สึกว่าหอมมากๆเลยนะ Hygiene Expert Care Happy Sunshine เนาะ กลิ่นนี้จะเป็นกลิ่นที่ออกแบบว่าหอมแบบแน่นๆหนักๆนะทุกคน กลิ่นออกโทนอุ่นๆนิดนึง เนื้อแน่นหนักหวานออกโทนแบบวานิลากลิ่นมีความวานิลาอบอุ่นอบอุ่นประมาณนั้น กลิ่นจะค่อนข้างมีมีหลาย layer อะคือแบบมันจะแบบโชยมาปุ๊บแล้วจบอะไรเงี้ย มันมีแบบดมไปมันจะมีแบบเอ่อหนึ่งสองสามสี่ต่อต่อไปอ่ะ เออกลิ่นประมาณนั้น ถ้าใครที่ชอบกลิ่นแบบว่าซับซ้อนซับซ้อนนิดนึง ตัวนี้เหมาะนะคะ แต่ว่ามันจะแน่นมากๆเลย โบรู้สึกว่าเนื้อมันแน่นมากๆเลยนะ เนี่ยกลิ่นแบบ ออกแน่นหนัก กลิ่นจะออกแบบแน่นๆหนักๆแบบปักแล้วแบบอืมเต็มๆอ่ะเข้าใจปะกลิ่นประมาณนั้นเลย ซึ่งกลิ่นนี้แนะนำว่าอย่าใส่เยอะนะทุกคน เพราะว่าใส่เยอะแล้ว มันกลิ่นมันแน่นเกินไป กลิ่นมันหนักมากๆเลยมันทำให้รู้สึกแบบมันเลี่ยน มันเอียน มันแบบมันเวียนหัว เออ เพราะว่าโบได้ลองแล้ว <laughs> ถ้าใครที่ไม่ชอบกลิ่นฉุน กลิ่นแรงๆ กลิ่นหนักๆ ก็แนะนำว่า <laughs> เลี่ยงตัวนี้ไปนะคะ แต่ว่าถ้าใครที่ชอบกลิ่นแบบกลิ่นชัดๆอ่ะ เออ แล้วกลิ่นมาเรื่อยๆ ติดทนนาน ผ้านุ่ม แนะนำตัวนี้เลยนะ เพราะว่าตัวนี้โบรู้สึกว่ากลิ่นมันติดทนนานมากๆเลยนะ แบบอาทิตย์กว่าๆกลิ่นก็ยังอยู่อ่ะ เออ ประมาณนั้นเลยนะ ก็ถ้าใครชอบกลิ่นชัดๆ ก็แนะนำตัวนี้เลยค่ะ ตัวที่สามกันแล้วนะคะ ตัวที่สามโบจะพูดถึงตัวนี้ค่ะ D-nee Newborn นะคะ กลิ่น Organic Touch นะคะ ก็จะเป็นซองสีเขียวๆแบบนี้ กลิ่นก็จะออกกลิ่นเด็กหอมอ่อนๆ ออกโทนเขียวๆ เข้าใจไหมทุกคน กลิ่น baby เลยอะใครที่ไม่ชอบกลิ่นแบบเด็กๆอะเออ ก็น่าจะต้องข้ามไป แต่ว่าอันนี้คือมันเป็นสำหรับเด็ก baby เลยนะ ซักเสื้อผ้าเด็ก baby เลย ซึ่งมันเหมาะกับเสื้อผ้าที่แบบว่า มันเหมาะสำหรับคนที่แพ้ง่าย หรือว่าซักเสื้อผ้าแช่เสื้อผ้าที่แบบเราต้องการใช้ในจุดที่แบบ sensitive อะไรเงี้ย อย่างพวกผ้าปูที่นอนสำหรับคนที่แบบเป็นภูมิแพ้หรือแพ้ง่ายอะไรเงี้ย เหมาะมากเลยนะ ตัวเนี้ย ใครที่แบบแพ้ง่ายใช้อะไรก็แพ้อะไรเงี้ย เป็นผื่นพัน เป็นผื่นคันง่ายแบบคันคันเนื้อคันตัวอะไรเงี้ยก็แนะนำเป็นตัวนี้นะคะเพราะว่ามันค่อนข้างอ่อนโยนแล้วก็กลิ่นหอมซึ่งกลิ่นไม่ได้กลิ่นแบบกลิ่นไม่ได้แรงอะกลิ่นออกเด็กๆใสๆเบาๆหอมอ่อนๆออกโทนเขียวๆกลิ่นแบบละมุนละมุนหน่อยอะโบรู้สึกว่าใช้ตัวนี้ผ้าค่อนข้างนุ่มเลยนะทุกคนแล้วก็รู้สึกว่าไม่ระคายเคืองอะเออสามารถแช่เสื้อผ้าที่แบบเป็นพวกชุดชั้นในหรืออะไรพวกนี้ได้แบบไม่คันอะแนะนำตัวนี้นะคะถ้าหากว่าใครที่ไม่ได้ชอบกลิ่นฉุนมากอยากได้ผ้านุ่มๆชอบกลิ่นออกแนวโทนเด็กๆก็แนะนำตัวนี้เลยนะคะสำหรับตัวที่สี่ที่โบจะมาพูดถึงก็คือตัวนี้ค่ะ Hygiene Expert Care กลิ่น Blooming Touch นะคะกลิ่นนี้กลิ่นจะออกโทนแบบว่าหวานๆดอกไม้ดอกไม้ละมุนละมุนนะทุกคนออกแนวแบบว่าดอกไม้สีขาวดอกไม้สีชมพูประมาณนั้นอะกลิ่นออกโทนประมาณนั้นเลยนะกลิ่นฟุ้งสบายๆกลิ่นจะไม่หนักนะตัวเนี้ยหอมออกโทนเย็นๆสบายๆอะ feel แบบลมพัดประมาณนั้นนะคะกลิ่นค่อนข้างติดทนติดทนมากๆเลยนะแบบอาทิตย์กว่าๆกลิ่นยังอยู่อะไรเงี้ยแล้วก็ผ้านุ่มนะคะตัวเนี้ยตัวเนี้ยเขาบอกว่าไม่ทำให้ระคายเคืองผิวด้วยนะคะซึ่งโบใช้กับพวกเสื้อผ้าที่แบบว่าเออเสื้อผ้าใส่ในชีวิตประจำวันเสื้อผ้าใส่ออกไปเที่ยวอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่ากลิ่นมันไม่ทำให้เวียนหัวจนเกินไปอ่ะเออแล้วก็กลิ่นติดทนหากว่าใครที่ชอบกลิ่นแบบว่าออกแนวโทนหวานๆดอกไม้ดอกไม้นิดนึงอะไรเงี้ยน่าจะชอบนะคะตัวเนี้ยก็ไปลองมาดูนะคะตัวที่ห้ากันแล้วนะคะ ตัวที่ห้าโบจะมาพูดถึงตัวนี้ค่ะ Comfort ตัวนี้ Comfort Extra Care นะคะกลิ่น Daily Fresh กลิ่นจะออกแนวแบบกลิ่นจะออกโทนสะอาดสะอาดเบาๆอ่ะใครที่ไม่ได้ชอบกลิ่นฉุนแต่ว่าอยากได้แบบน้ำยาปรับผ้านุ่มที่มีกลิ่นโทนสะอาดแล้วก็ผ้านุ่มโบแนะนำเป็นตัวนี้นะแต่ถ้าใครที่แบบว่าอยากได้ผ้าที่มีกลิ่นหอมหอมแบบหอมสามารถแปดบ้านอะไรเงี้ยไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่แล้วก็กลิ่นตัวนี้ไม่ค่อยติดทนเท่าไหร่นะแต่ว่ามันจะเป็นกลิ่นแบบด้วยความที่มันเป็นกลิ่นโทนสะอาดแล้วทุกคนเข้าใจ feel ปะกลิ่นเหมือนเราซักผ้าใหม่เออเวลาแบบข้างบ้านซักผ้าใหม่ๆมันจะมีกลิ่นแบบกลิ่นซักผ้าเออเนี่ยแหละกลิ่นประมาณเนี้ยถ้าใครที่ชอบกลิ่นสะอาดแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยเราซักผ้าอะไรเงี้ยแนะนำเป็นกลิ่นนี้กลิ่นความติดทนอะโบรู้สึกว่ายังไม่ค่อยติดทนนะอยู่วันสองวันกลิ่นก็ก็หายแล้วอะไรเงี้ยไม่รู้ดิโบรู้สึกว่ามันเหมาะกับคนที่ไม่ชอบกลิ่นฉุนอะอย่างบางคนที่แบบว่าไม่ชอบกลิ่นน้ำยาปรับผ้านุ่มเลยแต่ว่าอยากได้ผ้านุ่มอะอยากได้ feel แบบผ้าที่นุ่มๆอะไรเงี้ยแต่ไม่ชอบกลิ่นน้ำยาปรับผ้านุ่มที่มีกลิ่นแรงๆฉุนๆหรือว่ามีกลิ่นเยอะๆอะไรเงี้ยแนะนำเป็นตัวนี้เลยนะเพราะว่าตัวนี้มันทำให้เราได้กลิ่นที่กลิ่นสะอาดมันเป็นโทนกลิ่นสะอาด fresh ๆนะคะตัวนี้จะซักผ้านุ่มในระดับหนึ่งนะคะแล้วก็มีกลิ่นที่สบายๆอ่อนๆกลิ่นโทนสะอาด fresh ๆนิดนึงอันนี้แนะนำสำหรับคนที่ไม่ชอบกลิ่นฉุนนะคะแนะนำตัวนี้เลยค่ะ เราก็มาต่อตัวที่หกแล้วนะคะตัวที่หกโบจะมาพูดถึงตัวนี้เลยค่ะ Hygiene Expert Care กลิ่น Sweet Kiss มันจะเป็นกลิ่นแบบหอมหวานๆนะทุกคน กลิ่นฟุ้งๆ มีความละมุนละมุน กลิ่นมีความแน่นแต่ไม่หนักอะเออ ไม่รู้ว่าคนจะเข้าใจปะมันแน่นนะ แต่ว่ามันแน่นแบบลอยๆอะเข้าใจปะมันไม่ได้แบบหนักแบบปักเหมือนกลิ่นกลิ่นเนี้ย ถ้าถ้ากลิ่นเนี้ยคือแน่นแล้วก็หนักโดนหมัดเดียวนี่คือน็อกเลยอะไรเงี้ย แต่กลิ่นเนี้ยคือจะเป็นกลิ่นที่โทนแบบอัดแน่นนะ แต่ไม่หนักอะไรเงี้ย แบบลอยมาเรื่อยๆ อะไรประมาณเนี้ยนะคะ กลิ่นจะประมาณนั้น กลิ่นหอมโทนหวาน ใครที่ชอบโทนหอมหอมหวานหวานๆกลิ่นดอกไม้ ใครที่ชอบกลิ่นหอมโทนหวานหวานๆแนะนำเป็นตัวนี้เลยนะ กลิ่นค่อนข้างติดทนติดทนมากๆเลยด้วยนะ แต่ว่าแนะนำว่าอย่าใส่เยอะ เพราะว่าถ้าใส่เยอะอะมันเปลือง เอ้ยไม่ใช่ กลิ่นมันแรงอยู่ประมาณนึงนะ กลิ่นมันค่อนข้างฉุนอยู่เหมือนกันนะ ถ้าใส่เยอะมันจะเลี่ยนเพราะมันกลิ่นออกโทนหวานอะถ้าใส่เยอะปุ๊บเลี่ยนนะคะ กลิ่นจะไม่ปวดหัว แต่กลิ่นจะรู้สึกหวานจะเลี่ยนอ่าประมาณนั้นนะทุกคน แนะนำว่าใส่ปริมาณที่พอเหมาะ ถ้าไม่แน่ใจใส่น้อยๆก่อนแล้วค่อยเติมนะคะ โบได้ลองแล้วว่าใส่เยอะแล้วรู้สึกว่ามันมันก็หอมแหละ แต่มันเลี่ยนเกินไปเข้าใจปะเออ feel ประมาณนั้นนะคะ แนะนำว่าอย่าใส่เยอะ กลิ่นตัวนี้จะมีความหอมแบบเย้ายวนเย้ายวนนิดนึง มีความดึงดูดอะกลิ่นมัน มีความเป็นผู้หญิงที่แบบมี sex appeal นิดนึงแบบกลิ่นดึงดูด แต่ว่าไม่ได้แบบไม่ใช่กลิ่นแบบกลิ่นแรดอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ว่ากลิ่นไม่ได้แรดเลย แบบเป็นผู้หญิงที่แบบแต่งตัวดูดี น่าค้นหา น่าเดินเข้าไปทำความรู้จัก กลิ่นประมาณนั้นนะทุกคน เออ มันมีความสะอาดหวานๆอะไรประมาณนี้นะคะ กลิ่นนี้ประมาณนั้นนะ ก็แนะนำสำหรับคนที่ชอบกลิ่นหวานๆแล้วกันนะคะ ตัวนี้ก็ไปลองกันได้นะคะสำหรับตัวที่เจ็ดนะคะ เป็นตัวที่ติดมาตั้งแต่ปีก่อนปี สองพันยี่สิบ ก็ติด สองพันยี่สิบเอ็ด ก็ยังติดนะคะ ก็คือตัวนี้ค่ะ Downy นะคะ มันเป็นกลิ่นกันตายจริงๆอะเป็นกลิ่นที่แบบ the best เก็บไว้อะไรเงี้ย คือแบบคิดอะไรไม่ออกใช้กลิ่นนี้เถอะอะไรเงี้ย กลิ่นนี้คือ Downy Passion กลิ่นดำแดงอะหลายๆคนน่าจะคุ้นเคยกับกลิ่นนี้ดีนะคะ กลิ่นนี้จะออกแนวแบบว่าเป็นผู้หญิงเซ็กซี่เบาๆ แบบหวานอมเซ็กซี่อะผู้หญิงหวานๆออกเซ็กซี่นิดๆอะประมาณนั้น คือแบบไม่ได้แบบเซ็กซี่เย้ายวนเลยอะไรเงี้ย แต่แบบเป็นผู้หญิงกลิ่นหวานอะมันจะเป็นโทนหวานเซ็กซี่ กลิ่นที่ค่อนข้างดึงดูดเลยนะ เพราะว่ากลิ่นแบบมันเป็นกลิ่นหวานที่แบบหวานไม่เลี่ยนนะทุกคน หวานแบบหวานน่าค้นหาหวานหวานน่าเข้าหาอะไรประมาณนี้กลิ่นประมาณนั้นนะคะกลิ่นเหมือนผู้หญิงที่แบบเซ็กซี่แบบมีจริตอะ ไม่ได้แบบเซ็กซี่แบบเซ็กซี่ตรงๆอะแต่เป็นแบบเซ็กซี่แบบฉันหวานๆนะแต่ฉันก็เซ็กซี่นะแบบกลิ่นจะค่อนข้างน่าดึงดูดน่าค้นหากลิ่นดูเป็นผู้หญิงมีเสน่ห์ทุกคนประมาณนั้นนะถ้าหากว่าใครชอบกลิ่นประมาณนี้ก็เอาไปลองกันนะคะคือโบค่อนข้างชอบกลิ่นเนี้ยแล้วมันติดทนมากๆเลยกลิ่นเนี้ยคือติดทนให้แบบให้เลยอะในความติดทนแล้วก็กลิ่นหอมความนุ่มอะมันมันผ้ามันก็จะนุ่มในระดับหนึ่งอะนะแต่ว่าโบให้คะแนนในความหอมของมันเนี่ยแหละใครชอบกลิ่นประมาณนี้ก็ลองดูนะคะก็สำหรับตัวสุดท้ายกันแล้วนะคะตัวสุดท้ายก็คือ ไฮยีนค่ะไฮยีนอีกแล้ว Hygiene Expert Care กลิ่น Milky Touch นะคะ คือกลิ่นนี้โบได้ทำคลิปไปแล้วคลิปหนึ่งเนาะ ก็คลิปนี้ก็จะมาพูดถึงอีก ก็ตัวนี้ก็จะเป็นกลิ่นหอมแบบกลิ่นสบายๆอะทุกคน กลิ่นจะมีความหอมสบายๆแบบกึ่งทางการ มีความแป้งนิดๆอะเข้าใจความผงอะเออ มีความฝุ่นนิดๆแต่ฟุ้งประมาณนี้นะ กลิ่นบางๆมากับลมอะไรประมาณนี้ กลิ่นก็ต้องผู้ดี <laughs> นิดนึง ออกแนวแบบผู้ดีสะอาดสะอาดประมาณนั้นนะคะ กลิ่นนี้ใช้ได้ในชีวิตประจำวัน ใส่เยอะแล้วไม่เลี่ยน โบเคยใส่เยอะ ใส่เยอะแล้วหอมแบบด้วยความที่มันกลิ่นเบาๆด้วยหรอมั้ง กลิ่นแบบบางๆมาเรื่อยๆอ่ะ มันก็เลยไม่ได้เลี่ยนมากนะคะ แต่ว่าแนะนำว่าก็ใส่ให้มันพอดีแหละ จะได้ไม่เปลืองเนาะ กลิ่นติดทนมาก ติดทนแบบอยู่ได้เป็นอาทิตย์สองอาทิตย์เลยนะ คือไม่รู้อ่ะ รู้สึกว่าช่วงนี้คือไฮยีนอะทำหลายๆสูตรออกมาได้ติดทนกลิ่นดีกลิ่นติดทนมากๆเลย แล้วก็ผ้านุ่มด้วยนะคะ ก็แนะนำสำหรับใครที่กำลังหากลิ่นที่ไม่เลี่ยนไม่หวานจนเกินไป แต่ก็ไม่ได้แบบไม่มีกลิ่นเลยอะไรอย่างเงี้ย กลิ่นติดทนผ้านุ่ม แล้วก็ไม่ระคายเคืองก็แนะนำเป็นตัวนี้นะคะ จบไปแล้วสำหรับคลิปรวมน้ำยาปรับผ้านุ่มในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่โบคิดว่า อ๋อ ถ้ามีโอกาสน่าจะได้ใช้ซ้ำ อันนี้คือยังไม่ได้เป็น the best นะ เดี๋ยวจะทำอีกคลิปนึงแยกเป็นคลิปที่แบบว่า the best ที่แบบว่า อันนี้แหละ ฉันต้องเก็บไว้อะไรเงี้ย แต่อันเนี้ยคือจะเป็นแบบแต่ละหมวดแต่ละหมู่ในในช่วงบางช่วงเวลาที่แบบว่าอย่างซักผ้าเด็กอะไรเงี้ย หรือว่าแบบที่แบบกลิ่นไม่ฉุนหรือว่าไอ้ที่มีกลิ่นเลยอะไรเงี้ย อันนี้คือรู้สึกว่ามันแล้วแต่เสื้อผ้าที่โบใช้แล้วก็ช่วงเวลาที่ที่เราจะไปอะไรเงี้ยนะ แล้วก็ไม่ได้เรียงนะว่าชอบอะไรน้อยอันไหนมากนะคะ อันนี้คือหยิบอันไหนได้คือเอามาพูดพูดพูดนะ คือทั้งหมดนี้คือโบได้ลองในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก็สำหรับคลิปนี้ถ้าหากว่าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้โบด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้โบแล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะ แล้วก็ถ้าหากว่าใครที่มีตัวไหนอยากจะให้แนะนำให้ได้ไปลองในปี สองพันยี่สิบสอง นี้ก็มาบอกข้างล่างได้นะคะ เดี๋ยวโบจะไปลองตามแล้วก็ชอบไม่ชอบอะไรยังไงจะมาพูดในคลิปแล้วกันนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ไปละ บ๊ายบาย